ในสวนของตัวเองนะจ๊ะมาให้เบิ่งเนาะ สวนพี่ใหม่สวนใหญ่จ้ะ สวนใหญ่แล้วก็เวลาทำก็ต้องใช้เวลา เพราะว่าพี่ใหม่ ชอบทำสวนปลูกดอกไม้ปลูกผักค่ะ อากาศกำลังดี ซัมเมอร์เต็มโตแล้วจ้ะ ซัมเมอร์มาแล้วก็สิประมาณนี้สวยงาม เดี๋ยวสิเอาสวนพี่ใหม่ให้เบิ่งได้จ้ะ สวนนะคะ สวยงาม ตัดหญ้าก็ตัดเอง ปลูกผักปลูกดอกไม้ก็ปลูกเองจ้ะ อันนี้เป็นต้นดอกคูณฝรั่ง เอาดอกคูณฝรั่งมาให้เบิ่งคันถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นดอกคูณฝรั่งเห็นบ่จ้ะ นี่ดอกคูณฝรั่ง คือดอกคูณบ้านเฮาแต่ว่า มันต่างกันนิดนึง คือกันเลยเห็นบ่ สวยงามค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกประมาณสามปีสั่วสิใหญ่สั่วสิมีดอกเนาะ มีสองต้น ต้นนั่นก็งาม แต่ต้น ต้นบ่ใหญ่พอปานใด ก็ออกดอกให้ชมแล้วจ้ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มี ดอกเขาเรียกดอกอ่า เขาเรียกดอกเดซี่ก็กำลังสิบาน เพิ่งตุมๆอยู่กำลังสิบานเนาะ คันบานแล้วก็คงสิสวยงาม เยอะแยะเลย เออ บ้านพี่ใหม่ก็อยู่ทางทางเหนือเนาะ ทางเหนือของอังกฤษ นี่ค่ะ เรือนหลังน้อยๆของพี่ใหม่เนาะ อยู่กันสองคนตายาย ทำสวน ชอบทำสวน ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเอง ปลูกดอกมงดอกไม้ มีความสุขค่ะ แล้วก็ มีบ้านผักนำเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอาบ้านผักให้เบิ่ง เขาเรียก greenhouse greenhouse ก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะ มาตามมา greenhouse ค่ะ ใหญ่ไหม greenhouse ก็มีต้นราสเบอร์รี่ เห็นไหมคะ อันนี้ต้นราสเบอร์รี่นะ ออกดอกกำลังออกดอกจ้ะ แล้วก็มีต้นกล้วย มีดอกโรซิส กำลังตูมเนาะกำลังสิบาน แล้วก็ในบ้านเขียวก็เริ่มปลูกผักแล้วจ้ะกำลังงามเนาะ กำลังงามมีผักกาดน้อย ผักกาดน้อย ผักบุ้ง ต้นหงต้นหอม ก็กำลังงามละจ้ะ อยู่อังกฤษนี่ผักเราต้องปลูกในบ้านเขียวเด้อจ้ะ คันปลูกข้างนอกมันก็บ่ได้กิน ก็ปลูกได้อยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยงามเนาะ เออก็ประมาณนี้เด้อจ้า ก็เอามาฝากนี่ละจ้าพี่ไหมก็อยู่นี่ละเนาะ โอเคนะจ้า